ขอบคุณทุกๆ คนเลยนะครับผม สวัสดีลูกชาย สวัสดีครับผม วันนี้มีทางใดฝนตกบ่น้อครับ แล้ววันนี้นะครับมาแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ไหน อยู่บ้านพี่สาวกับพี่ชายนะครับผม อยู่บ้านพี่ชายนั่นแหละ มาแจ้งข่าวว่าวันที่ 3 ครับ วันที่ 3 นี้นะครับผม มีอัดรายการนะครับผม รายการไม่หมดหนี้นักร้องนำโชคนะครับผม ทางช่อง Workpoint นะครับ วันที่ 3 พรุ่งนี้ก็สิไปสวอบครับ ไปตรวจโควิดนะครับผม ไปตรวจโควิดมื้ออื่น แล้วก็เอาผลไปให้เขาเบิ่งนะครับ วันที่ 3 ก็อัดรายการครับผม หลังจากวันที่ 3 ก็กลับบ้านครับ น่าจะประมาณพุ้นละ วันที่ 6 วันที่ 7 พุ้นละครับ จั่งสิได้กลับบ้าน ตอนนี้ก็อยู่ยาวๆ ไปก่อนครับผม เก็บรถแล้วดิ เก็บของแล้วดิ เก็บของใส่รถเบิดทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ของก็ยังอยู่ในรถเต็มรถอยู่ เก็บของแล้ว เก็บของ กำลังขับรถออกจากห้องได้แป๊บ ประมาณ บ่แป๊บละ ก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนั่นแหละ กำลังขับรถออกมาเลย บัดนี้ก็เลยคืนกุญแจอย่างเรียบร้อยแล้ว คืนกุญแจเก็บของทุกอย่างจากห้องที่อยู่เรียบร้อยแล้ว มีโทรศัพท์โทรมา ฮัลโหล วันที่ 3 เด้อ วันที่ 3 ฉันคอนเฟิร์มคิวไปแล้ว พี่ปอยเพิ่นว่า ฉันคอนเฟิร์มคิวไปแล้ว วันที่ 3 ไม่หมดหนี้นักร้องนำโชค เธอรับคิวไว้เลย วันที่ 3 ไปงาน หือ ผมก็สิกลับบ้านแล้วแหม เออ เอางานก่อน ว่าซั่นก็ โอ้ โอเคครับ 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 ก็เลยโอเค เอางานก่อน ก็เลยได้อยู่ต่อ ฝนตกบ่ครับทางพุ้น บ่ตกครับ บ่ตก ตกแต่มื้อวาน มื้อคืนนี่เบิดคืน อยากเห็นเขตบนเวทีเวิร์กพอยต์นานแล้ว โอ้ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นครับ เดี๋ยวก็ได้เห็น หน้าคือแดงแท้ ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ อมชมพู บ่อมชมพูแล้วว่าแดงเลยล่ะวะนี่ ถ้าเอาวิกมาใส่นี่ ถ้าเอาวิกมาใส่นี่เป็นเคทีเลยเด้นี่ ออนแอร์มื้อใด ยังบ่รู้ครับ ยังบ่รู้ครับ รู้แต่จากมื้ออัดครับผม รู้จักแต่ว่าบันทึกเทปวันที่ 3 ครับ แต่ยังไม่รู้ครับว่าออกอากาศวันไหน เดี๋ยวถ้ารู้วันออกอากาศเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับผม อย่าเพิ่งกลับเลยครับ โควิดเยอะ ก็กลับไปอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่บ้านนั่นแหละครับผม วันนี้อยู่นานไหมครับ น่าจะนานครับ น่าจะนาน น่าจะนานมากเลยครับ น่าจะนานวันเนี้ย น่าจะมีอย่างต่ำ 2 ชั่วโมงล่ะ ผมเบิ่งแล้ว ผมเบิ่งจากรายการเพลงแล้ว อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ โอเค โอเค บ่ มื้อนี้สิเป็นผู้ฟังที่ดี เพิ่นว่า โอ้ ขอบคุณครับผม พอมาสุดยอด ขอบคุณครับ เพลงต่อไปนะครับผม ขอหลังไมค์ เพลงลมนะครับผม ลม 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 แป๊บหนึ่งนะครับ ผมหาเพลงก่อนเนาะ สู้ๆ ลูกเขย ขอบคุณครับผม บ่แม่น ร้องบ่ผิด บ่แม่นอ้าย ก็แม่น
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ สุขก็เจียม เจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น
ให้อภัยเพิ่นว่า โอ้ ครับผม ขอบคุณครับผม <laughs> เสียงเบา เสียงเบาอยู่เหรอครับผม บ่นะ แต่นี่ ถ้าเพิ่มเสียงกว่านี้คือลำโพงผมแตกแล้วเด้ครับนี่ แต่นี่ก็พอแฮงแล้ว รักนักร้องเด้อลูก ก็ขอบคุณครับผม ทุกคนเห็นตาผมบ่ อันนี้บ่แม่นฟิลเตอร์ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตากะแดงอยู่ นอนหน่อย <laughs> อันนี้บ่เกี่ยวกับอิหยัง <laughs> นอนหน่อย นอนดึกเอง อิหยัง คุณยายเจ้าอิหยัง ร้องเพลงในแม่ฉัน มีลมก็ต้องมีฝน เจ้าพิมพ์ให้ถืกก่อน <laughs> เจ้าพิมพ์ให้ถืกก่อน อ๋อ จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไป ขอบคุณครับผม อีหยัง FC คู่หนึ่งค่ะ น่ารัก ร้องเพลงกะม่วนค่ะ เดี๋ยวนะครับผม ผู้ใดเข้าวัดจักเทื่อบ่ นี่เจ้าต้องไปรับศีลใหม่เลยเด้เนี่ย เจ้าผิดศีลข้อ 5 แล้วเด้นี่ มุสานี่ โอ้ ผิดข้อ 5 บ่แม่นมุสาแล้วกัน <laughs> ข้อหาสุรา ข้อ 2 บ่ บ่แม่น ข้อ <laughs> 1 ฆ่าสัตว์ 2 ลักทรัพย์ ข้อ 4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  เออ โอ้ย <laughs> จำบ่ได้ ขนาดบวชต้องมา 3 เดือนนี่ แต่ว่าจำบ่ได้ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดลูกเมียหั่น กามี แล้วก็มุสา แล้วก็มาสุรา ข้อ 4 แม่น เออ ข้อ 4 เออ แม่น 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 ข้อ 4 ล่ะ ผมทำท่า ผมเช็คหมู่เจ้าเบิ่งซื่อว่าหมู่เจ้าสิจำศีลได้บ่ ซื่อๆ น้องหนึ่งน่ารักครับ
เพิ่นเว้าความจริงมาหามาหือหยัง อิจฉาตลอดนะเธออะ แคทตี้ เธอจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ ฉันไม่อยากเป็นน้อง ขอไม่เป็นน้องสาว เออ เป็นน้องชายได้ไหม อยากเป็นน้องสาว
ฉันก็จะมีน้องสาวเพิ่มหนึ่งคน ใช่ แล้วก็มีพี่สาว
ใช่ ใช่ ใช่
พี่โจ อยู่ที่บ้านชื่อบักโจ บักโจ
เออ อยู่บ้านแม่เอิ้นบักโจเด้
บักโจ บักโจ
มากรุงเทพฯเนาะ อัน
โจ
หมู่ถาม เออ หมู่ถามชื่ออะไร ชื่อโจอี้ อีหยังก่อน เอาคิดเบิ่งโลด เอา เวลาเรากลับบ้านมันว่า โจอี้ โจอี้ หำ หำมานี่ โจอี้ มันดิ เขาว่าจั่งซี้ดิ แต่พอเข้าสู่เมืองกรุง เพื่อนฝูงทุกคนต่างเรียก นี่โจอี้ วันนี้เธอจะไปไหนหรอ อะไรวะเนี่ย ฉันจะไปสยาม อะไรประมาณนี้ เออ อะไรก็ไม่รู้ บอกแล้วอย่าสกัดดาวรุ่งเนาะ ครูหนึ่งเพิ่นว่า เออ ครูหนึ่งสวยจัง สวยจังเลย ครูหนึ่งสวยจังเลย หวานแหวว
พี่แหวว ขอความจริงใจ
เอา
รู้สึกได้ถึงความปลอมมากพี่แหวว
ครูหนึ่งงามกว่าเคที โอ้ โห บ่ได้อันนั้นซื่อๆดอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาจะเบิ่งก่อน แกล้งกันแล้วแม่วันว่า